วันนี้นะครับจะมาทำค้างบวบนะครับ นี่นะครับ นี่คือต้นบวบนะครับ ที่เราทำค้างให้ สองหลุม เริ่มเอาค้างขึ้นแล้วนะครับ นี่ขึ้นทีละข้างนะครับ ค้างบวบนะครับ นี่